ปลาก็ตาม ลอยลูกไป ไหลไปตามน้ำอ่ะ
มันลงไป
ไม่จะถ่าย
ไม่ให้ลง อ่านไม่รู้เรื่องนี่ไง เนี่ยเห็นไหมเขาเขียน อ่านออกไหมข้างบนหัวนี่ มันจะมาขี้แต่มันมีที่โลก
วันนี้เต็มเลย อ๋อ ตรงนี้เป็นกุฏิเหรอ เนี่ย เดี๋ยวเราก็เดินออกทางนั้นเลยปะ ดู เสียงนกแขกเต้าร้อง อ๋อ เขาก็มาถ่ายแถวเนี้ยนะ เป็นเหมือนอุทยานพระราชวังไงเงี้ยนะ เนี่ย ข้างบนก็จะมีนกแขกเต้า ต้นจามจุรียักษ์ อายุหลายร้อยปีมาก ก็ น่าจะ906ปีเท่าๆกับ โบสถ์หรือเปล่า โบสถ์หลังเก่า โบสถ์หลวง นู่นน่ะอยู่ไกล มองไกลๆนึกว่างูนะคะ ผู้ใดยกย่องตนและดูหมิ่นผู้อื่นเป็นคนเลว เพราะการถือตัวเองพึงรู้ว่าผู้นั้นเป็นคนเลว นู่นนู่นนู่น นกยูงตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่3ท่านหันพระพักตร์ไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดินเข้าไป โบสถ์อีกหลังนึงเมื่อกี้เรายังไม่ได้ไปอีกหลังนึงเนาะ จ้าเอ นกยูงตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพ่อ ตัวเมียจะเป็นสีขาวตุ่นๆอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
นั่นคือตัวผู้ ทำไงจะให้เขากางปีกเนาะ เขาบอกเข้ามาถ่ายได้ ใกล้ๆ เขาจะ กางปีกไหมเนาะ จิกเลยจะหัวเราะนู่นตัวนู้นนอนอยู่ เดี๋ยวแม่เข้าไปใกล้ๆเขาได้ไหม
ไปแม่ไปอยู่ข้างๆ
อ้าวนกยูงแสนสวย ได้ช่างภาพอยู่ข้างหน้า มาแล้ว เจ้าช่างหล่อมากๆเลย เขาเป็นตัวผู้นะเนี่ย ตัวเมียบอกไม่ถ่ายฉันบ้างเลย
นู่นตัวนู้นสวยด้วย นั่นไง อยู่ด้วยกัน
เขามี2ตัวค่ะ ตัวผู้2ตัว ตัวเมีย1ตัว นู่นให้เขาไปหากัน ก็อย่าอย่างนั้นดิ หนีไปแล้ว ไปดูตัวนี้กัน ตัวนี้สวย มาแล้วค่ะ ให้เขาค่อยๆเดินนั่นแหละ เขายังไม่กล้าปีก พอละ ไปละ สวยมากเลย อยากเห็นเขาลำแพงปีก ไปแล้วเขาวิ่งไปหากันละ แต่ตัวเมียอยู่โดดเดี่ยว เขาจะมีลูกไหมเนาะ เขายังไม่ถึงฤดูผสมพันธุ์มั้ง ถ้าถึงตัวผู้จีบตัวเมียเขาจะ ลำแพนปีก เนี่ย
จิกแล้ว
สวยมากๆเลย
แล้วครับ
สวัสดีจ้ะขอพี่ไม่ทำอะไรหนูหรอก ยืนนิ่งๆค่ะ ขอเป็นนายแบบให้หน่อย อ้าว สวยอะไรบ้านนี้ นี่ยอมให้ยืนให้ถ่ายแล้ว ตามติดชีวิตนกยูง นกยูงรำแพนหาง สวยมาก